بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความเจริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ครับกลับมาพบกันในรายการติลาวาตีการอ่านของฉัน นะครับก็ได้มาพบกับท่านพี่น้องก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็ในครั้งที่แล้วนะครับหากพี่น้องได้ติดตามชมก็เราได้แจกของฮะดียะห์นะครับโดยเฉพาะ รางวัลที่เป็นรางวัลหลักของเราก็คือในเรื่องของกุรอานปากกานะครับพี่น้องก็อยู่แถวๆนี้แหละก็เลยมารับด้วยกับตัวเองนะครับส่วนหนังสือนี้ก็ให้ทีมงานช่วยส่งไปนะครับก็ยังไม่ทราบว่าถึงแล้วหรือยังอย่างไรนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่ายังไม่ถึงก็อาจจะเร็วๆนี้นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับก็รายการของเราก็จะเป็นการอ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ จะเป็นการอธิบายตัจวีดนะครับโดย ขึ้นทางหน้าจอให้เห็นก็จะได้เห็นภาพชัดเจน บางคนผมเจอพี่น้องของเราบางคนนะครับบอกว่าเรียนนี่ก็ในรายการของผมนี่เขาบอกว่าเข้าใจดีอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอชุกรสรรเสริญอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่ทำให้เรามีสื่อต่างๆตรงเนี้ยนะครับ ที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของอัลกุรอานเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านตัจวีดได้อย่างถูกต้องนะครับก็ทำให้พี่น้องของเรานั้นก็ก็รู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็พอใจนะที่จะได้อ่านเมื่อเมื่อเกิดความเข้าใจเนี่ยมันก็จะทำให้การอ่านกุรอานของเราเนี่ยนะครับได้ราบรื่นมากขึ้นเพราะได้เข้าใจตัจวีดว่าจะต้องอ่านอย่างไร นะครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เรานั้นได้มีสื่อตรงนี้นะครับในการที่จะบอก ถึงสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาโดยเฉพาะอัลกุรอานที่เป็นกาลามุลลอฮ์ที่เรานั้นจะต้องพยายามอ่านให้ถูกต้องนะครับทำความเข้าใจนำไปสู่การปฏิบัติ ของรางวัลเราได้แจกไปหมดแล้วซึ่งพี่น้องบางคนอาจจะเรียกว่าน่าอยากจะ เรียกว่าเห็นรายการที่มีของแจกอย่างนี้หรือมีรางวัลให้กับพี่น้องเราเหมือนอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยบางคนอยากจะเป็นสปอนเซอร์ลองถามคนข้างๆดูสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนในรายการนี้นะครับอยากจะมีส่วนร่วมก็เชิญนะครับติดต่อกับผมโดยตรงก็ได้นะครับหรือจะนำของรางวัลโดยเฉพาะเป็นหนังสือตัจวีดหรือจะสอบถามก่อนก็ได้ว่าจะเป็นหนังสืออย่างไรดีหรือว่าจะเป็นของรางวัลแบบไหนดีนะครับถ้าติดต่อผมก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับห้าศูนย์ห้ ห้า สี่เจ็ดสามสี่ นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าศูนย์ห้า สี่เจ็ดสามสี่ นะครับอาจจะโทรมาคุยก่อนว่าเอออยากจะอ่านหนังสืออย่างนี้อ่าบางทีอาจจะไม่รู้ซื้ออะไรหรือว่าจะหนังสือจะจะได้ช่วยแนะนำก่อนนะครับแล้วก็จะได้มาเป็นฮะดียะห์ให้กับพี่น้องของเราที่มาในรายการอาจจะเป็นรูปแบบ อื่นๆจากนี้แต่ว่าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะคงรูปแบบในเรื่องของการเรียกว่าตัจวีดนี่แหละนะโทรกันเข้ามาตอบปัญหาอย่างที่ครั้งที่แล้วที่ได้มีร่วมกันโทรเข้ามานะครับก็ทำนี้แล้วก็ได้รางวัลกันไปครบแล้วนะครับได้รางวัลหมายถึงว่าได้แจกไปแล้วว่าใครได้บ้างนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ถ้ามันมีฮะดียะห์จริงๆเนี่ยเราก็คงไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะนะมันก็คงเวลาอะไรต่างๆก็อาจจะเดือนเดือนครึ่งสองเดือนแล้วแต่ความเหมาะสมเรียนตัจวีดกันไปพักหนึ่ง สี่ตัจวีดห้าตัจวีดอ้าวมาแจกของรางวัลกันสักสี่ห้ารางวัลนะในเดือนสักครั้งหนึ่งเดือนครึ่งสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็ดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับอินชาอัลลอฮ์หากว่าพี่น้องอยากจะร่วมเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าอยากจะให้มีส่วนร่วมในการที่จะให้ฮาดียะห์กับ กับพี่น้องของเราก็ผ่านทางรายการของเราเนี่ยนะครับตีลาวตีตรงนี้ได้ พี่น้องหลายครับเรามาพบกันในวันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในรายการตีลาวตี นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่เราจะดูก่อนโดยรวมก่อนว่าเราจะ เรียนอะไรกันในวันนี้นะครับอ่ะดูหัวข้อของเราก่อนนะครับ อันแรกครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอัลกุรอาน นะครับเป็นครั้งที่สาม ครับพี่น้องดูทางหน้าจอนะครับก็จะมีขึ้นให้ เกี่ยวกับอัลกุรอานครั้งที่สามนะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นตัจวีดวันนี้จะมาอีกกฎหนึ่งละ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเป็นกฎของมีมที่มีสุกูลมีมสุกูลก็คือมีมตายอะนะกลมๆข้างบนมีเรียกว่านูนมีมสุกูลก็คือมีมกลมๆข้างบนเรียกว่ามีมตายเราเรียนนูนตายไปแล้วในเรื่องของนูนตาย นะครับอันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของมีมตายบ้าง ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สามอ่านซูเราะห์อาบาซาวันนี้ขึ้นซูเราะห์ใหม่แล้วนะครับซูเราะห์อาบาซาหนึ่งถึงสิบหกยาวนิดนึงอ่าสิบหกอายะห์แต่ว่าอายะห์นี่จะสั้นๆนะครับแต่ก็ถึงถือว่าอาจจะเยอะนิดนึงนะครับก็ด้วยความเหมาะสมในเรื่องของการแบ่งแบ่งการอ่านด้วยนะครับบางทีก็ก็จะดูความเหมาะสมว่าสักเท่าไหร่แล้วก็เนื้อหาด้วยนะครับของอายะห์ตรงนั้นก็จะแบ่งอย่างไร นะครับแล้วก็พร้อมอธิบายตัจวีดครับอินชาอัลลอฮ์ก็จะมีอธิบายตัจวีดอย่างที่เราได้เคยทำกัน อันที่สี่ครับฝึกอ่านอัลกุรอาน นะฝึกอ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ที่ห้าอ่านซูเราะห์อาบาซาอายะห์ที่สิบเจ็ดถึงสามสิบสองอันนี้ให้เป็นการบ้านเป็น homework เป็นวาญิบาตนะครับภาษาอาหรับเรียกการบ้านว่าเป็นวาญิบาตเป็นวาญิบวาญิบแปลว่าจำเป็นนะวาญิบาตในการบ้าน สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง นะครับ วันนี้เรามาดูนี่ก่อนนะครับดูเรื่องของมารยาทต่างๆก่อนในเรื่องการอ่านเกี่ยวกับอัลกุรอานครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ยผ่านไปแล้วครั้งแรกเราพูดถึง อาดาบหรือมารยาทในการตีลาวะห์ในการอ่านอิคลาสต้องอ่านเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นไม่ช่วยเพื่อประกวดประขันไม่ใช่เพื่อโชว์เสียง ต้องการให้คนชมว่าฉันเสียงของฉันไพเราะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แต่ต้องเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถามว่าเราต้องอ่านให้ไพเราะไหมใช่นบีว่าไซนุลกุรอานบิอัศวาติกุมนบีว่าทั้งหลายจงประดับประดาอัลกุรอานด้วยกับเสียงอ่านด้วยเสียงที่ไพเราะของเรา นะครับ อ่านด้วยเสียงที่ไพเราะแต่ว่าเราไม่เอาเสียงของเราไปประกวดประขันเพื่อให้คนชมหรือว่าต้องการแข่งขันในเรื่องการโชว์เสียงอันนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอ่านเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็อ่านด้วยกับเสียงที่ไพเราะที่ดีนะครับและอันที่สองเราพูดไปแล้วถึงตอฮาเราะห์ความสะอาดในในขณะอ่านอัลกุรอานอันนี้พูดรายละเอียดแล้วนะครับว่าคนที่มีหะดัษเล็ก เช่นปัสสาวะอุจจาระผายลมอันนี้อ่านกุรอานได้แต่อย่าจับมุสฮับ นะครับตามผู้ที่มีน้ำหนักแล้วอ่านได้แต่อย่าจับมุสฮับส่วนคนที่มีหะดัษใหญ่ มีหะดัษใหญ่อย่างเช่นมีจานาบะห์ อาจจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาอสุจิเคลื่อน นะครับอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มีจานาบะห์มีจานาบะห์อันนี้เนี่ยไม่ให้อ่านอัลกุรอาน นะครับไม่ให้จับมุสฮับจับเล่มเนี่ยเล่มเล่มเนี่ยมุสฮับกุรอานเนี่ยไม่ให้จับไม่ให้อ่านกุรอานส่วนผู้หญิงที่มีประจำเดือน นะครับส่วนผู้หญิงที่มีประจำเดือนตามคำพูดที่มีน้ำหนักนะครับวัลลอฮุอาลัมก็คือผู้หญิงที่มีประจำเดือนอนุญาตที่จะอ่านอัลกุรอานได้แต่ว่าไม่ให้จับเล่มหรือจับมุสฮับเช่นเดียวกันอ่านกุรอานได้แต่มีจานาบะห์ไม่ให้อ่านกุรอาน เนื่องจากความแตกต่างไงครับว่าคนมีจานาบะห์เดี๋ยวเขาก็อาบน้ำแล้วมาอาบน้ำยกฮะดัษเดี๋ยวเขาก็หมดแล้วในช่วงระยะไม่ไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วแต่ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนี่มีระยะเวลานานบางทีห้าวันเจ็ดวันบางทีสิบวันนั้นก็อนุญาตที่จะผู้หญิงที่มีประจำเดือนที่จะอ่านกุรอานได้แต่ว่าไม่ต้องจับมุสฮับเหมือนกับคนที่ มีจานาบะห์แม้กระทั่งคนที่ไม่มีจานาบะห์มีหะดัษเล็กนี่ทัศนะอุลามะบางท่านนี่ก็เห็นว่าไม่ให้จับเหมือนกันแสดงว่าถ้ามีทั้งไม่ว่าจะหะดัษเล็กหรือหะดัษใหญ่นี่ก็ไม่ให้เราจับมุสฮับ นะครับอันนี้ก็ปลอดภัยที่สุดแล้วถึงแม้ว่าจะหะดัษเล็กจะมีคีลาฟบ้างหรือว่านักวิชาการว่าจับได้ไม่ได้เนี่ยถ้าเราเลี่ยงนะก็คือมีน้ำละหมาดเนี่ยจับอันนี้ก็จะปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่มีน้ำละหมาดเนี่ย ก็ควรเลี่ยงไว้นะครับควรเลี่ยงไว้ อ่ะวันนี้เราจะมาดูในอันที่สามของเราเนี่ยก็คืออัตตะซะวุก ซิวากคือเมื่อจะอ่านกุรอานโดยเฉพาะตื่นมาในยามค่ำคืน อ่ะอัตตะซะวุกมารยาทหนึ่งในการอ่านกุรอานนี่ก็คือแปรงฟัน ถ้ามีซิวากก็ดีซิวากไม่ค่อยนะอ่าถูโดยเฉพาะกับตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืน นะครับคนที่ตื่นขึ้นมานี่ก็แน่นอนครับก็มีกลิ่นปากกันทั้งนั้นน่ะนะแล้วก็เราลองนึกว่าถ้าเราคุยกับมนุษย์ เราเราเราไม่ได้แปรงฟันหรือ แปรงแบบไม่เกลี้ยงนี่เราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมและนี่กับอัลลอฮ์เราเหมือนกำลังสนทนากับอัลลอฮ์เป็นกาลามุลลอฮ์อัลลอฮ์กำลังคีตอบกำลังบอกกับเราเรากำลังอ่านกาลามุลลอฮ์นี่ สมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะให้ปากของเราเนี่ยสะอาดแปรงฟันนะครับใช้ซีวากตรงเนี้ยจะดีที่สุดเลยอันนี้ก็เป็นมารยาทในการอ่านกุรอาน นะครับและสิ่งแรกที่นบีเข้าบ้านเนี่ยนบีก็จะทำการซีวักตะซะวุกใช้ก็คือแปรงฟัน นะเพราะเดี๋ยวต้องคุยกับ อะไรครับกับครอบครัวอะไรต่างๆนี้ก็ให้ปากของท่านนี่มีความสะอาด อันนี้อ่านกาลามุลลอฮ์อ่านกุรอานก็ให้ปากของเรานั้นมีความสะอาดเช่นเดียวกันนะฉะนั้นเรื่องของตะซาวุกก็เป็นมารยาทอันหนึ่งก็คือซิวากหรือว่าการแปรงฟันสีฟันเนี่ยถือว่าเป็นมารยาทในเรื่องของการอ่านกุรอานเหมือนกันวันนี้เราจะมาพูดถึงกฎของมีมที่มีสุกูลนูนที่มีสุกูลนูนแล้วก็มีสุกูลอันนี้มีมที่มีสุกูลก็คือมีมอ่าแล้วดูจากดูจากตรงเนี้ยมีมที่มีสุกูล ตัวไหนอ่ะตัวเนี้ยอ่าอันนี้เราก็รู้กันแล้วนะมีมีสุกูลนูนมีสุกูลนูนมีสุกูลสระซ้อน อันอินอุนเนี่ยอันนี้มันเป็นฮุกห้า อ่าเมื่อเจอหนึ่งในสี่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับก็จะเป็นห้าฮุกกลมที่เราบอกนะมันก็ต้องมีหนึ่งในห้าแต่มีมสุกูลเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งอีกกฎหนึ่งอันนี้อย่าไปรวมกันอื่นนะเดี๋ยวจะมึนเดี๋ยวจะงงนะครับก็พยายามแยกให้เป็นกลุ่ม อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนี่ยเราทวนครั้งที่แล้วนิดนึง อ่ะเพราะว่าเป็นคำที่อาจจะไม่ มันเป็นอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับกับคำนี้เพราะมันเป็นคำยกเว้นน่ะหรือว่าเป็นเป็นเป็นกฎเฉพาะเป็นกฎเฉพาะไม่ใช่บอกว่านูนตายพบวาวนูนตายพบยาอิดกอมยูนะอย่างเดียวเนี่ยอ่านไม่ใช่แล้วมันก็มีรายละเอียดอันนี้เราพูดครั้งที่แล้วนะครับอันนี้เราทวนให้ ตัจวีดครั้งที่แล้วเนี่ยคืออันนี้อันอิซฮารุอัลอิดกอมุอันอิซฮาร์แปลว่าให้ปรากฏหรือให้ชัดเจนอันอิดกอมก็คือกล้ำอ่ะอันอิซฮาร์อิดกอมคืออะไร ครับอ่ะอันนี้คือฮุกกลมฮุกกลม ทั้งห้านะอันนี้เรียนไปแล้วอันนี้เรียนไปแล้วอ้าวอันอิซฮาร์อันอิดกอม หมายความว่าการอ่านให้ชัดเจนของอักษรที่เป็นอิดกอมก็คือไม่หน่วงเสียง มีกี่คำครับมีสี่คำในอัลกุรอานได้แก่นูนตายพบกับยะหรือวาวที่อยู่ในคำคำเดียวกัน อันนี้ครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ของใหม่อันนี้ทวนให้ ที่อยู่ในคำคำเดียวกันการอ่านเนี่ยให้อ่านชัดเจนโดยไม่ต้องหน่วงเสียง ปกตินูนตายพบยาหรือวาวเนี่ยเป็นฮุกกลมอะไรครับเป็นอิดกอมอันกุนนะ ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีอยู่สี่คำแล้วก็นูนตายพบยาหรือวาวเนี่ยมันอยู่ในคำเดียวกันเรียกว่าเป็นอิซฮาร์อิดกอม อ่ะดูตัวอย่าง นะครับอันนี้เราเราพูดไปแล้วอยู่ในสุเราะห์อัลเราะห์อัลอามอัลซอฟอัลอาลานะครับซึ่งอย่างคำว่าคำว่าดุนยาคำที่สี่เนี่ยอันนี้จะมีมีเยอะในกุรอานมีสี่คำแต่ไม่ใช่สี่ที่นะครับอ่ามีคำว่าซินวานนูนตายพบวาวเห็นไหมครับอ่าซินวาน กินวานคำว่ากินวานนูนตายพบวาวบุญญานนูนตายพบยา แล้วก็ดุนยานูนตายพบยา นูนตายพบวาวก็คือคำที่หนึ่งคำที่สองคือซินวานและกินวานนูนตายพบยาคือ อ่าคำว่าบุญญานนะครับและก็คำว่าดุนยาหรืออดุนยา นูนตายพบวาวกับนูนตายพบยาอยู่ในคำเดียวกันเนี่ยคือคำเดียวคำว่าซินวานนี่คำเดียวกินวานนี่คำเดียวบุญญานี่คำเดียวแล้วก็อดุนยาหรืออดุนยานี่คำเดียว นั้นตรงนี้ให้อ่านชัดไม่ต้องอ่านกล้ำแล้วก็ไม่ต้องหนูอ่านว่าซินวาน นะครับอ่านว่าวะนะคีลุนซินวานซินวานปกติ มิตอลอิฮากินวานุ ดานียะอ่านว่ากินวานไม่อ่านว่ากิววานนะครับ กะอันนะฮุมบุญญานุมมารซูสนะนะอ่านว่าบุญญานไม่อ่านบุยยานะครับ นะสุดท้ายครับบัลตุซิรูนันฮายาตัดดุนยาบัลตุซิรูนันฮายาตัดดุนยาคำนี้เราเจอบ่อยดุนยาไม่มีไม่ไม่เคยได้ยินใช่ไหมอ่านว่า บัลตุซิรูนันฮายาตัดดุนยาไม่ได้อ่านแบบอิดกอมใช่ไหมไม่ได้อ่านหน่วงกล้ำแล้วก็หน่วงไม่ได้อ่านแบบอิดกอมอยู่นะเพราะว่าเป็นอิซฮาร์อิดกอมมีสี่ที่ในกุรอานมีคำว่าซินวานมีกินวานบุญญาและก็ดุนยานะครับอันนี้ทวนครั้งที่แล้วจะได้แล้วเราต้องจดจำคำนะครับว่ามีคำไหนบ้างในอัลกุรอานตรงนี้นะครับ อ่ะมา ในหัวข้อของเราวันนี้คือมีมตาย นะครับมีมตายพบอะไรบ้างจะเกิดฮุกกลมอะไรบ้าง เมื่อมีมที่มีสุกูลมีมตายนะพบกับอักษรภาษาอาหรับแบ่งเป็นกฎการอ่านได้สามกฎคืออันนี้ตัจวีดบางเล่มนะครับหรือนักวิชาการด้านตัจวีดบางคนก็แบ่งออกเป็นสามกฎบางคนก็แบ่งออกเป็นห้าละเอียดไปอีกนะครับแต่เราเอาละเอาเอาโดยรวมก่อนเดี๋ยวเอาสามนี่ก็จะมึนแล้วนะจะเอาห้าเอาหกก็อะไรกันนี่นะอ้าวค่อยๆไป อันแรกบอกไปแล้วมีมที่มีสุกูลเนี่ยหรือมีมตายพบกับอักษรภาษาอาหรับแบ่งเป็นกฎการอ่านได้สามกฎคือหนึ่งอิดกอมมุตามาซิไล นะครับอิดกอมมุตามาซิไล อันที่สองครับเป็น อิคฟาชาฟาวีอันที่สองเป็นอิคฟาชาฟาวี อันที่สามเป็นอิซฮาร์ชาฟาวี อิซฮาร์ชาฟาวี อ่ะแต่ว่าอันแรกเนี่ยที่เป็นอิดกอมมุตามาซิไลนี่ อันนั้นเป็นจะ อันนี้คือรวมๆแต่ถ้าให้ละเอียดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอิดกอมอัลมุตามาซิไลอัลศอกีรมาอัลกุนนะ ทำอันนี้คืออะไรคือมีมตายพบมีมเพราะอิดกอมมุตามาซิไลนี่เขาบอกว่าตัวที่เหมือนกันพบพบกัน นะครับ อ้าวตัวอักษรเหมือนกันที่ไม่ใช่มีมกับมีมอ่ะเป็นตัวอื่นน่ะ นะครับตัวอักษรที่เหมือนกันมันพบกันตัวที่ตายพบกับ อ่ากับอีกตัวหนึ่งที่มีสระแต่เป็นตัวเหมือนกัน นะครับอย่างเงี้ย เขาเขาก็เรียกเป็นอิดกอมมุตามาซิไลเหมือนกันอ่าแต่ถ้าว่ามีมตายพบมีมที่เราจะพูดอันแรกเนี่ยอันแรกเลยเอาอิดกอมมุตามาซิไลนี่คือมีมตายพบกับมีม ถ้าให้ชื่อแบบละเอียดหน่อยเขาเรียกว่าอิดกอมอัลมุตามาซิไลนี่อัลศอกีรมาอัลกุนนะ นะครับอิดกอมอัลมุตามาซิไลอัลศอกีรมาอัลกุนนะ เป็นไงเริ่มยังเริ่มมึนนะอ่า เอาละเอาโดยรวมก่อนนั้นอิดกอมมุตามาซิไลแต่ว่าจะจะบอกว่าเออบางคนก็เรียนมาอย่างนี้ก็เขาเรียกว่าอิดกอมอัลมุตามาซิไลอัลศอกีรมาอัลกุนนะ คือมีมตายพบกับอะไรครับมีมตายพบกับมีมที่มีสระ อันที่สองเรียกว่าอิกฟะชะฟาวี และอันที่สามเรียกว่าอิซฮาร์ชะฟาวีอ่าเดี๋ยวมีอิซอะไรมีอิซฮาร์ชะฟาวีอาชัดเขาจะมีจะแยกรายละเอียดแบบเป็นห้านะแต่อันนี้เอาโดยรวมแล้วกันอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็คอยเสริมให้นะแค่นี้ก็ไม่ไหวมึนแล้วใช่ไหมอืม อ่ะ เรามาดูอันแรกก่อน มีมที่มีสุกูลพบกับมีมเรียกว่าอิดกอมมุตะมาซิไลแต่ถ้าให้ละเอียดหน่อยนะเขาเรียกว่าอิดกอมมุตะมาซิไลอัศศอกีรมาอัลกุนนะ มีมตายพบมีม อ่ะผมใส่บวกไว้นี่ก็คือพบมานะเออไม่ใช่มีมบวกมีมอะไรงงพบกัน มีม ตายพบกับมีมที่มีสระเรียกว่า อิดกอมมุตะมาซิไลหรือแบบละเอียดคืออิดกอมอัลมุตะมาซิไลอัศศอกีรมันกุนนะบอกไปแล้วการอ่านเนี่ยอ่านยังไงครับอ่านควบเสียงมีมพร้อมกับหน่วงเสียงก็คือควบไปในตัวหลังอ่ะอ่านเข้าไปในตัวหลังแล้วก็ให้เราหน่วงเสียงมีตัวอย่างไหมมีสิเดี๋ยวไม่มีตัวอย่างเรียนกุรอานเรียนก็ให้มีตัวอย่างจะได้รู้ว่าเออยังไงคำและตัวอย่างนี่ทำให้ชัดๆใหญ่ๆให้เห็น นะถ้าไม่เห็นอีกเนี่ยนะมีตังนี่ก็ซื้อสามสิบสองนิ้วตัวจะได้ใหญ่ขึ้นถ้าดูสิบสี่นิ้วอาจจะมองไม่ค่อยชัด ถ้ามีตังนะซื้อสามสิบสองนิ้วจะได้ใหญ่และจะได้ชัดนะครับ อ่ะ คำแรกเนี่ย อ่านว่าอะไรครับปกติอ่านว่าละหุมมาซาลาใช่ไหมอ่ะมีมตายคือสีเหลืองเนี่ยพบกับมีมที่มีสระ คำแรกนะคำที่สองอะตออามาฮุมมินอ่ามีมตายบอกแล้วพบกับอะไรครับพบกับมีมเป็นอิดกอมมุตามาซีไล วะลากุมมากะซับตุมมีมตายพบมีมที่มีสระเห็นไหม อ้าวเราบอกไปแล้วอ่านยังไงครับอ่านควบเสียงไปเลยก็คือเข้าไปในมีมตัวหลังนะแล้วก็ให้หน่วงด้วยอ่านยังไง ละหุม มาซาลา อ่านควบนะ อ่านควบไปในตัวหลังหรือบางทีเขาก็จะใส่ชิดดะหรือชดาไว้ให้กับเนี่ยมีมตัวที่รับสระเนี่ยให้อ่านควบ แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วว่ามีมตายพบกับมีมที่มีสระอันนี้ก็ให้อ่านควบเข้าไปในตัวหลังแล้วก็หน่วงเสียง ละหุม มาซาลา อะตอามะฮุม มิน อะตอามะฮุมมินญูอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เอาอะตอามะฮุม มิน วะละกุม มากะซับตุม วะละกุม มากะซับตุมเห็นไหมครับมีมตายพบมีมเป็นอิดกอมมุตะมาซิไลหรืออิดกอมอัลมุตะมาซิไลนี่อัลศอกีรมาอัลกุนนะ ครับอันนี้แบบละเอียดหน่อยใช้คำแบบละเอียดหน่อยแต่ถ้าเรียกว่าอิดกอมมุตะมาซิไลก็เอาเหอะนะแต่ว่าถ้าละเอียดหน่อยนะมีมตายพบมีมเนี่ยให้เรียกว่าอิดกอมอัลมุตะมาซิไลอัลศอกีรมาอัลกุนนะ เข้าใจไหมครับอืมส่งเสียงนิดนึงว่าเข้าใจเราจะได้รู้นะว่าเข้าใจแล้ว นะอินชาอัลลอฮ์น่าจะเข้าใจแหละ นะครับแล้วก็ เจอในอายะกุรอานเราก็จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับเจอในอายะกุรอานก็จะแนะนำเพิ่มเติม นะครับ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของภาพเป็นมะคอริจอัลฮุรูฟเป็นเรื่องของตำแหน่งการออกเสียงอันนี้ที่เราแนะนำไปนั่นแหละอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสก็จะ จะจะดูให้นะครับแต่ว่าอาจารย์ยูซุฟหวังปัญญานี่ก็เน้นในเรื่องของ มะคอริจอัลฮุรูฟหรือว่าตำแหน่งของการออกเสียงอยู่แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเพิ่มเติมหรือว่ามีภาพประกอบตรงนี้ก็ให้ดูได้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านซูเราะห์อาบาซะอายะที่หนึ่งถึงสิบหก นะครับซูเราะห์อาบาซะอายะที่หนึ่งถึงสิบหกนะครับ แล้วก็ ถ้าอธิบายได้หมดนี่ก็อธิบาย ถ้าว่าไม่หมดนี่เดี๋ยวเราก็ไป ต่อในเบรกที่สองแล้วก็อินชาอัลลอฮ์มี เวลาเนี่ยนะก็จะเปิดสายให้พี่น้องของเราได้ โทรเข้ามานะครับเปิดสายให้กับพี่น้องเราได้โทรเข้ามาอ่านเราก็เคยบอกไปแล้วสองเงื่อนไข ที่เราได้บอกเอาไว้ก็เป็นเรียกว่าเป็นการขอความร่วมมืออ่าอันแรกนี่ก็คืออะไรครับ อ่าคนที่อ่านได้ดีแล้วอ่ามีครูเรียนตัจวีดที่มาแล้วเรียนกอรีแล้วเนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องเราที่อาจจะอ่านยังไม่ค่อยชัดนักยังไม่ค่อยคล่องนักเปิดโอกาสให้กับพี่น้องของเราได้มีส่วนร่วมเพราะคนที่เรียนกอรีเนี่ยก็มีครูได้เรียนประจำอยู่แล้วแล้วก็ตัวเองก็อ่านได้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องเราเพราะว่ารายการนี้เราจะเน้นตัสฮียะห์คือการแก้ว่าเออตรงไหนอาจจะเสียงยังไม่ถูกนะยังอ่านยังไม่ถูกตัจวีดเนี่ยก็จะแนะนำให้อันที่สองเงื่อนไขที่สอง ขอความร่วมมือข้อที่สองนี่ก็คือ ผู้หญิงมุสลิมะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยนะอ่านนี่ก็ให้อ่านแบบตัจวีดแต่ว่าไม่ต้องอ่านแบบเสียงขึ้นเสียงลงนะอ่านแบบทำนองนั้นก็ขอขอละไว้แล้วกันขอว่าถ้าอ่านก็อ่านแบบเสียงธรรมดาแบบตัจวีดก็โอเคแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นขอความร่วมมือแล้วก็ได้เคยพูดไปในครั้งที่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอ่านซูเราะห์อาบาซาหนึ่งถึงสิบหกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วอ่านเริ่มต้นซูเราะห์อ่านครั้งแรกเริ่มต้นซูเราะห์นี่ก็อูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วก็อ่านซูเราะห์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา อ่านก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตัจวีดอ่าคอยมาดูตัจวีดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องดูตามไปเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้กับพี่น้องได้ ดูทางหน้าจอนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อาบะซะวะตะวัลลา อันจาอะฮุลอามา วะมายุดรีกะละอัลละฮูยัซซักกา أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة ครับก็เป็นอายะที่ หนึ่งถึงสิบหกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูตัจวีดนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเบรกดูตัจวีดนิดนึง นะครับ อาบะซะวะตะวัลลา อาบะซะนะครับตัวอีนบอกไปแล้วตัวอีนอักษรกลางลำคอตัวอีนนะพยายามออกเสียงให้ถูกต้องตัวอีนไม่ใช่อาบาซาอย่างเดียวอาตัวอีนนะครับอาบาซาตัวอีนซีน อักษร ช่องลิ้นนะครับพ่นลมอาบาซาลมออกมา วะตาวัลลาวะตาวัลลามิชิดานี่ให้เราอ่านอะไรครับ ให้เราอ่านเน้นเลยนะ อ่านเน้นเข้าไปลามมิชิดากับรอมิชิดาเราแนะนำแล้ว ว่าตาวัลละไม่ต้องว่าตาวัลไม่ได้อ่าตัวลามนี่อ่านเน้นเข้าไปเลยนะครับ อาบะซะวะตะวัลลา ต่อไปครับอายะที่สองครับอันจา อะฮุลอามาอันจามาแล้วครับเรียนไปแล้วนะอันนี้นูนตายพบจีม ถ้าเราเจอนูนตายนะ สระซ้อนอันอินอุนเนี่ยนะหนึ่งในสี่เนี่ย อันนี้ ให้ดูแล้วมันจะต้องมีหนึ่งในห้าฮุกมอันนี้นูนตายพบจีมเป็นอิกฟาอ่านก้ำกึ่งพร้อมกับหน่วงเสียงอ่านว่าอันจาตัวจีม อักษรกลางลิ้นนะครับแล้วก็เน้นด้วยนะอ่าเสียงแน่นตัวจีม อันจานะครับ ตัวจีมอักษร กลางลิ้นแล้วก็เน้นนะครับเน้นเสียงด้วยเสียงแน่นอันจาอันนี้มัดวาจิมัดวาจิบมุตตะซินนะครับ มีฮัมซะเขียนอยู่กับราบๆกับพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็มีเครื่องหมายข้างบนยาวๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นมัดวาจิบมุตตะซินอ่านยาวประมาณห้าถึงหกฮารอกะอันจาอาฮุลอะมาอันนี้ฮัมซะพบกับอีน นะครับฮัมซะพบกับอีน อะมานะครับไม่ใช่ไอไม่ใช่กลางลำคอทั้งหมดเป็นฮัมซะส่วนลึกสุดของลำคอตัวอีนอักษรกลางลำคอนะครับตัวอีนถูกสะกด ครับอ่านว่าอันจา อะฮุลอามา ครับอายะที่สามครับ วะมายุดรีกะละอัลละฮูยัซซักกะวะมายุดรีเรียนไปแล้วอักษรกอลาดานกอฟตอบาจิมดานเมื่อหนึ่งในห้าอักษรเนี่ยกอฟตอบาจิมดานมีสุกูลอยู่ให้เราอ่านสะท้อนอันนี้เป็นกอกลาซูรอ วะมายุด เห็นนะสะท้อนนะครับวะมายุดรีกะละอัลละฮูตัวอีนอักษรกลางลำคออย่าลืมละอัลตัวอีน นะครับละอัลละฮูอ่านฮูเขียนวาวตัวเล็กๆตรงนี้ไว้ให้นะครับ อ่าจริงๆถ้าการเขียนทั่วไปก็ไม่เขียนอะไรไว้ให้หรอกแต่ก็จะอ่านเองว่าเป็นอ่านฮูไม่อ่านฮู นะครับแต่นี้ก็เขียนวาวเล็กๆไว้ให้ว่าให้รู้ว่าเหมือนเป็น อ่านว่าฮาอูฮาอูวาวฮู นะครับ ละอัลละฮูยัซซักกะตัวไซ นะครับ อ่าตัวไซ ตัวไซอักษรช่องลิ้นเหมือนกันนะครับซอดซีนไซนะครับยัซซักกะตัวไซยัซซักไม่ใช่ยัดยัดยักไม่เอาตัวไซวะมายุดรีกะละอัลละฮูยัซซักกะ ครับอ่าต่อไปอายะที่สี่ นะครับอายะที่สี่ เอายัซซักกะรุฟะตันฟะอะฮุซิกรอ เอายัซซักอันนี้ตัวซานอักษรปลายลิ้นนะอ่าเอายัซซักตัวซานเอายัซซักกะรุฟะตันฟะอุ ฟะตันฟะอุมาและนูนตาย นูนเขาไม่ใส่สระไว้ให้อันนี้ก็คือนูนตาย นะครับ นูนตายพบฟะเป็นอิกฟะอ่านก้ำกึ่งพร้อมกับหนึ่งเสียงอ่านว่าฟะตัน ฟะฟะตันฟะอาฮุซิกรอตัวซานนะครับตัวซานอักษรปลายลิ้นจรดไรฟัน อ่านซิก ไม่ใช่ซิกอ่านซิกอ่าลิ้นออกมานิดนึงซิกรอ ครับ ซิกรอเอายัซซักกะรุฟะตันฟะอะฮุซิกรอ นะครับ อ่าเดี๋ยวอีกอายะหนึ่งเราเบรกนะครับ อัมมามานิสตักนาอัมมามีมิชิดดะให้เราอ่านอะไรครับ ให้เราอ่านหน่วง มีมิชิดดะให้เราอ่านหน่วงเสียงนูนมิชิดดะกับมีมิชิดดะให้เราอ่านอะไรครับอ่านหน่วงเสียงอ่านว่าอัมมาอ่านประมาณหน่วงถึงสองถึงสามฮารอกะเป็นชิดดะตารอคีหรือว่าจิบุนกุนนะ มานิสเข้าไปในซีเลยนะครับมานิสตักนาอันนี้ให้ดีนะครับอย่าเป็นมานิสตักนะตักนาไม่ได้ อันนี้ ตัวเกณฑ์ไม่ใช่ตัวเคาะเกณฑ์กับเคาะนี่ก็ส่วนบนของลำคอเหมือนกันส่วนบนสุดของลำคอนะครับอัมมามานิสตักนาตัวเกณฑ์อัมมามานิสตักนา นะครับอ่ะเรา อธิบายมาถึงอายะห์ที่ห้านะครับในเรื่องของตัจวีดเดี๋ยวมีเวลาก็จะเปิดสายครับให้พี่น้องได้อ่านนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ